เอาละครับเข้ามาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ KPE ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำภาพพื้นหลังนะครับ ที่แบบเป็นมือ2อันนะครับ แบบมือแฝดแล้วก็ตัวหนังสืออยู่ตรงกลางนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องมีแอปนี้นะครับ แอป Pixel Lab นะครับ ไปหาโหลดได้ที่ตาม Google นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อย่างที่2เราก็ไปถ่ายรูปมือเรามานะครับ มือเราไม่งั้นก็เอามือคนอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยครับ นี่ก็จะถ่ายประมาณนี้เลย เอาละครับมาเริ่มอย่างต่อไปกันเลยดีกว่า เราก็จะเข้าแอป Google Chrome นะครับ เอาละครับพอเราเข้ามา Google เสร็จแล้วเราก็กด พิมพ์คำว่า remove นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ R E แล้วก็อะไรเนี่ยนะครับ เอาละครับพอเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ค้นหาเลยนะครับ แล้วผมก็จะทิ้ง เว็บไซต์นี้อยู่ข้างล่างนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็กดอัปโหลดรูปนะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปมือของเรามาเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็จะเลือกมือของผมนะครับ นี่นะครับ มือผมนะครับ ไม่ใช่มือใครนะครับ นี่ครับแล้วเราก็กดดาวน์โหลดอันแรกนะครับ โหลดอันที่2มันก็จะให้เราล็อกอินอะไรนี่แหละผมไม่รู้หรอก นะครับกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนี่ อันนี้ก็จะเซฟลงเครื่องนะครับ แบบพื้นหลังไม่มีนะครับ สามารถใช้เว็บนี้ได้หลายๆอย่างเลยครับ แล้วผมก็จะเอารูปที่2มาเลยนะครับ เอาละครับนี่รูปที่2ก็จะกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เอาละครับเราก็ตัดไปที่ หน้าของเว็บ Pixel Lab กันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าที่ Pixel Lab นะครับ แอปนี้ก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store เลยครับ อย่างต่อไปเราก็กดอันที่4แล้วก็เลือกขนาดของหน้าจอเรานะครับ ของผมก็จะเป็น 720 คูณ 1,600 นะครับ นี่
Okay.
แล้วเราก็กดช่องกลางนะครับ กดช่องตรงกลางปุ๊บแล้วเราก็เพิ่มรูปดาวนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รูปดาวไว้ให้เลยนะครับ นี่รูปดาวผมที่ผมไปดาวน์โหลดมา ไม่งั้นก็หาตาม Google เลยครับ แล้วก็ขยายให้เต็มนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วกดล็อกไว้นะครับ แล้วครับต่อไปเราก็กดตรงเดิมเลยนะครับ นี่ตรงอันที่2นี่ครับ แล้วก็ไปเพิ่มรูปมือทั้งสองของเรามาเลยนะครับ ไม่ใช่มือสิแง่งขิงนะครับ <laughs> เราก็จัดมาวางประมาณข้างล่างประมาณนี้เลยครับ นี่อันที่2เราก็ไปวางไว้ข้างบนนะครับ นี่ครับผมก็จะถ่ายมา2รูปนะครับ ก็จะเป็นแง่งขิงครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาประมาณให้มันเท่าๆกันนะครับ แล้วก็หมุนนะครับนี่ ตรงหมุนก็จะเป็นตรงโค้งๆอ่ะสังเกตไหม แล้วก็ต่อไปเราก็กดตรง A นะครับ ข้างล่างครับ เพื่อเพิ่ม ตัวอักษรนะครับนี่ ตัว E ปึ๊บ แล้วกดบวกนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวหนังสือให้เรามาครับ แล้วก็เพิ่มเป็นอะไรก็ได้ครับ ภาษาอังกฤษที่เราต้องการนะครับ นี่ผมก็จะเอาชื่อช่องของตัวเองนะครับ เอาละครับ ต่อไปเราก็เลื่อนหาคำว่าฟอนต์นะครับ นี่ เราสามารถเพิ่มฟอนต์หรือว่าอะไรได้เลยครับ ทำตามจากคลิปใน YouTube นะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นแอปโปนะครับ ก็จะมีฟอนต์เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลอง test ฟอนต์ไปก่อนนะครับ ว่ามันสวยไหม ผมว่าหาเรื่อยๆก่อนดีกว่า ขอเวลาหาสักครู่นะครับ นี่นะครับผมก็น่าจะเอาฟอนต์นี้นะครับ เอาละครับ สำหรับต่อไปก็กดตรงตารางข้างบนนะครับ เพื่อให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ นี่ ตารางข้างบนนะครับ นี่กดปุ๊บแล้วก็กดแม่เหล็กนะครับ นี่กดข้างบนปุ๊บแล้วก็กดแม่เหล็กครับ ก็ดึงมาอยู่ตรงกลางครับ มันจะดูดตรงกลางให้เลยนะครับ นี่ แค่นี้นะครับ ถ้ากดเซฟภาพครับ ข้างบนครับ ตรงข้างบนอ่ะ ข้างบนอันกลางเลยอ่ะ ข้างบนเลย แล้วก็ save to gallery นะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับ ก็สามารถเอาไปตั้งเป็นภาพพื้นหลังของหน้าจอ แล้วก็หน้าจอล็อกได้เลยนะครับ นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย